เงียบจริงๆ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง kittipongstyle มา วันนี้นะครับเวลามีนิดน้อยนะครับ ขณะนี้ 17 นาฬิกาครับผม หาตัวไม่ได้ดีกว่าไม่ได้หานะครับ เวลาน้อยนิดก็ต้องมาหา เพื่อหาคอนเทนต์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ เวลานี้ปกตินี่ต้องมี กัดลูกปลาตูมตามครับแต่ว่า เงียบเลย เงียบฉี่เลยครับตอนนี้ <coughs> เรามาช่วยกันลุ้นนะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่า ปีนี้ปลดล็อกกระสูบน้ำยมไปแค่ตัวเดียวอยู่นะครับ จะปลดล็อกเพิ่มหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ สภาพหมายฝั่งนู้นนี่สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเหมือนจะลงไม่ได้นะ โหถ้าลงได้นี่ ดูฝั่งนู้น ช่วงน้ำไหล น่าลุ้นมากเลยนะครับฝั่งนู้น แต่นะ ผมก็ยังไม่เห็นลูกปลาไม่เห็นปลากระสูบไล่กัดลูกปลาเลย เงียบ เงียบมาก เงียบจริง อุ๊ย โดนแล้วนะครับ อ้าว โดนเฉย น่าจะเป็นเจ้าแปบ ปลาแปบควายหรือเปล่า ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาแปบนะครับ เบาๆเนาะ เอาเดี๋ยว กระสูบเหรอ อ้าวเฮ้ย อ้าว มีตัวแล้วครับ โอ้ ผมเซ็ตเบรกแข็งไปเหรอ นี่ โอ้ รอด kittipongstyle รอด รอดจ้า รอด โอเค โอ้ สองเงี่ยง เดี๋ยวมาปลดปลาก่อน โอ้ย ไม่ได้เอาคีมเอาอะไรมาเลย อุ้ย รอดเฉย กัดเบาๆนะครับ กระสูบแม่น้ำยม อุ้ย แป๊บนึงนะ โอเคครับ ใส่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปล่อยไปนะครับ ไป ไปหนู โอเค รอด คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ โอ้โห แต่สุดท้ายเราทำได้ โอ้โห ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากระสูบไซส์จิ๋วๆ ลูกมันนะครับ อย่างน้อยก็มีตัวให้เราเห็นนะครับผม กระสูบแม่น้ำตัวที่สอง หลังจากที่ห่างหายไปนานเลย เกมกระสูบ โห เป็นการตอกย้ำว่ารอกตัวนี้นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา <coughs> หาตัวกันต่อ มันอาจจะอยู่ข้างบน เมื่อกี้โยนไปข้างบนเนาะที่โดน หางน้ำเลย ไม่คิดว่าจะรอดนะครับ โอ้ ปลดล็อก ล็อกไปหนึ่ง แต่ผมแอบเสียดายนิดๆนะ ไม่ใช่อะไรตอนนี้คือ <laughs> แม่ง มากู้เหยื่อตัวเองได้เว้ยสองตัว แล้วทีนี้ เท้าผมอะไปเหยียบใส่ หลุมทรายอะมันเป็นหลุมทรายเพื่อน โดนทรายดูดลงไปอะโอ้ รองเท้าหายไปข้างเลย เอามือล้วงไปเมื่อกี้ดู เล็บฉีกเลย แต่ก็ได้เหยื่อขึ้นมาสองตัว บวกกับ ได้คอนเทนต์โอเค ไม้สุดท้าย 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 ไม้สุดท้ายไปแล้ว ไปตรงน้ำไหลเลย ถ้าเหยื่อมาถึงขนาดนี้แล้วครับ น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตัว โอเคก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ได้เหยื่อคืนครับ แล้วก็ณตอนนี้รองเท้าผมจมทรายไปแล้วหนึ่งข้างครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยปลาขึ้นว่ะ เฮ้ยมันจะมีไม้โบนัสไหม